สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้ไปพูดคุยเกี่ยวกับโอกาสการเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ต้องบอกว่าช่วงหลังเริ่มเสียวเล็กน้อยจะเป็นยังไงติดตามกันในคลิปนี้นะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลไทยลีกที่ยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะครับผลงานในช่วงหลังเนี่ยสะดุดมาสองเกมติดต่อกันนะครับเปิดบ้านแพ้ บี จี ต่อด้วยเสมอขอนแก่นยูไนเต็ดตอนแรกนึกว่าจะเป็นแชมป์ไปแล้วแต่สุดท้ายยังไม่ได้เป็นสักทีนะครับแล้วก็ บี จี ปทุมก็ไล่ตามมาแล้วเหลือเพียงแค่เจ็ดคะแนนกับการแข่งขันอีกสามนัดดูเหมือนจะห่างแต่ถ้าไปดูโปรแกรมต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าบุรีรัมย์เริ่มจะมีเสียวกับโอกาสที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกแล้วนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนเกมจะเจอกับเชียงรายเนี่ยซึ่งเป็นเกมสำคัญต้องพบกับข่าวร้ายนะครับอย่างที่ทราบว่าศุภชัยใจเด็ดศูนย์หน้าทีมชาติไทยและเป็นศูนย์หน้าที่ลุ้นดาวซัลโวฟอร์มดีอย่างมากกับบุรีรัมย์ในปีนี้เจออาการบาดเจ็บเล่นงานพอสมควรคาดว่าต้องพักอย่างน้อยถึงสองเดือนนะครับโอ้โหน่าจะมีผลกระทบกับบุรีรัมย์และผลกระทบกับทีมชาติไทยอย่างแท้จริงผมเสียดายนะครับศุภชัยกำลังลุ้นดาวซัลโวและมีโอกาสที่จะเป็นดาวซัลโวด้วยแต่สุดท้ายนะครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยโอกาสเป็นดาวซัลโวก็ยากเพราะว่าสามเกมสุดท้ายไม่น่าจะได้ลงสนามและอาจจะส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยชุดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าศุภชัยจะฟื้นร่างกายให้ไวและกลับมาได้นะก็เอาใจช่วยน้องอาร์มนะครับเพราะนี่คืออีกหนึ่งศูนย์หน้าอนาคตไกลของวงการฟุตบอลไทยนะครับและอีกอย่างพอบุรีรัมย์เนี่ย ไม่มีศุภชัยแล้วในเกมหลังจากนี้ก็จะไม่มีโจนาธานโบลิงกี้นะครับศูนย์หน้าตัวเก่งอีกหนึ่งคนที่ไป ออกอาการหัวร้อนนิดนึงใช่ไหมไปเล่นนอกเกมใส่คู่ต่อสู้จนโดนใบแดงโดยตรงทำให้จะพลาดลงสนามช่วยบุรีรัมย์สองนัดหลังจากนี้การที่บุรีรัมย์ไม่มีคู่ศูนย์หน้าเนี่ยมันส่งผลจริงๆต่อรูปแบบการเล่นของมาซาทาดะอิชิอินะครับต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์ในช่วงหลังเนี่ยคนที่ผลิตสกอร์ก็คือศุภชัยกับโบลิงกี้การที่ไม่มีสองคนนี้อยู่เนี่ยต้องดูกันว่าอิชิจะแก้ไขยังไงเพราะว่าพูดตามตรงในศึกฟุตบอลไทยลีกวันพุธนี้ที่กำลังจะมาถึงที่บุรีรัมย์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงรายเนี่ยสำหรับผมนะมันเป็นเกมอีกหนึ่งแมตช์ที่สำคัญที่สุดของบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะครับ เชียงรายไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วก็จริงแต่อย่างที่คุณรู้นะครับว่าบุรีรัมย์เจอกับเชียงรายไม่มีใครยอมใครเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับทั้งฝั่งเชียงรายเขาก็หวังที่จะมาชนะบุรีรัมย์ให้ได้ ก็อย่างที่ได้ทราบข่าวก่อนหน้านี้ว่าเชียงรายกับบุรีรัมย์ตอนนี้เป็นคู่รักคู่แค้นกันแบบสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่งานง่ายของบุรีรัมย์อย่างแน่นอนแต่สำหรับผมนะการลุ้นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ตัดสินในระดับหนึ่ง ถ้าบุรีรัมย์เอาชนะเชียงรายเขาเป็นแชมป์ทันทีแต่ถ้าเกิดบุรีรัมย์สะดุดให้กับเชียงรายไม่ชนะเกิดเสมอหรือแพ้เนี่ยผมบอกเลยว่าไอ้สองเกมที่เหลือของบุรีรัมย์มันจะกดดันแบบสุดๆนะครับเพราะการไปเยือนหนองบัวกับเยือนสุพรรณเนี่ยไม่ใช่งานง่ายหนองบัวยังลุ้นพื้นที่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอยู่ส่วนสุพรรณนัดสุดท้ายเนี่ยก็ยังลุ้นหนีตกชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ลุงเนวินอิชิอิคงจะกำชับนักเตะในเกมเจอกับเชียงรายว่าคุณต้องมีสมาธิและใส่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ให้เต็มที่ต่อหน้าแฟนบอลเพื่อจะเอาชนะและปิดจ็อบเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกถ้ายังปล่อยไปแบบนี้ผมบอกเลยว่าบุรีรัมย์จะกดดันเองและคนที่ตามมาอย่าง บี จี เนี่ยเขาเล่นไม่แบบกดดันน่ะเขาก็มีสิทธิ์จะแซงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเกมเจอเชียงรายบุรีรัมย์ต้องชนะให้ได้สถานเดียวไม่งั้นโอกาสเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกจะเสียวสุดๆนะครับรอดูผมว่าเกมเนี้ยจะออกมามันเชียงรายเนี่ยเล่นเกมเยือนดีเขาจะมาเล่นเกมรับรอโต้แน่นอนและเขาเคยแพ้บุรีรัมย์ขาดลอยบิ๊กฮั่นนักเตะเชียงรายเอเมอร์สันเปเรราเฮดโค้ชเชียงรายก็ต้องการแก้มือใช่ไหมโอ้เพราะฉะนั้นเชียงรายมาจัดเต็มพิธิวัฒน์เกตเตอร์สันฟิลิปเป้อันนี้เป็นนักเตะที่บุรีรัมย์ต้องระวังส่วนบุรีรัมย์ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับก็ต้องเปิดเกมรุกใส่อันนี้น่าสนใจว่า ศูนย์หน้าในเกมนี้จะใช้ใครแต่ผมเชื่อว่าก็ต้องใช้เป็นสุประโชคกับสุพนัทเหมือนตาเล่นกันเหมือนเล่นตอนทีมชาติไทยแล้วก็มีคนที่คอย support อย่างพี่อุ้มธีรทรอองทูอายุมาชิก้าพีระดลรัตนากรแนวรับไม่น่าห่วงสำหรับบุรีรัมย์แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับดีกาวคู่กับซูลาก้าแล้วก็มีในส่วนของนฤบดินทร์สัตลักษณ์ประตูก็ไปแชมป์ศิบุรักษ์ผมให้จับตาดูเกมนี้ผมว่าเป็นเกมที่แฟนบอลบุรีรัมย์ ถ้าเกิดอยากเห็นบุรีรัมย์เป็นแชมป์ต้องไปให้กำลังใจที่สนามกันเยอะๆเพราะแรงเชียร์เนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญนะผมว่าเกมเนี้ยออกได้หลายหน้า ผมว่าเชื่อว่าเชียงรายเขาก็ไม่ได้มาที่จะมาแพ้เขามาหวังที่จะชนะบุรีรัมย์ด้วยเขาใส่เต็มที่บุรีรัมย์ก็ต้องหวังชนะเชียงรายผมว่าแลกกันมัน จะได้เห็นฟุตบอล entertain แต่ผมยังเชื่อนะว่าบุรีรัมย์ยังยังแข็งแกร่ง แล้วก็ด้วยการที่เขาเล่นในบ้านเกมเนี้ยเขาทุ่มเทหมดหน้าตักผมเชื่อว่าเงินอัดฉีดอะไรมีเพียบเพราะเขาเตรียมงานไว้แล้วที่อยากจะฉลองแชมป์ในบ้านนะสุดท้ายของฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่บุรีรัมย์จะชนะเชียงรายได้ถ้าบุรีรัมย์ชนะเชียงรายได้ก็เป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกแล้วก็ไปโฟกัสในสองรายการหลังจากนี้ได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดโดนเชียงรายบุกมาคาบ้านเนี่ยผมบอกเลยนะไอ้ฟุตบอลไทยลีกสองนัดสุดท้ายอ่ะจะโคตรสนุกเพราะผมเชื่อนะว่า บี จี สามนัดหลังจากเนี้ย เขาเล่นในบ้านทุกนัด และมีโอกาสที่เขาจะเก็บสามแต้มทุกนัดด้วย เพราะ บี จี ช่วงหลังเนี่ยผลงานดีนะครับ และเขาเล่นแบบไม่กดดัน เล่นแบบเขาอยากเป็นที่สองอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาชนะรวดสามนัด โอกาสจบที่สองมีสูง ส่วนจะเป็นแชมป์หรือเปล่าอยู่ที่บุรีรัมย์พลาดหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น บี จี ตอนเนี้ยมาดีอย่างมาก และผมเชื่อว่าตอนแรก บี จี อ่ะบอกว่าไม่ลุ้น แต่ถ้าเกิดเชียงรายบุกชนะบุรีรัมย์ได้เนี่ย บี จี จะกลับมาลุ้นเต็มที่แน่ เพราะโปรแกรมของ บี จี ไม่หนักนะครับ เจอประจวบโคราชชลบุรี ซึ่ง บี จี เก็บได้อยู่แล้ว ต่างกับบุรีรัมย์ที่นี่คือนัดสุดท้ายในบ้านของตัวเองฤดูกาลนี้ แล้วมันเจอเชียงรายไง ถ้าเจอทีมอื่นผมว่ามีโอกาสที่จะชนะได้ แต่พอมาเจอเชียงรายเนี่ยมันมีความสูสี เพราะฉะนั้น อาจใครบอกว่าฟุตบอลไทยลีกลุ้นแชมป์จบแล้ว ยังไม่จบนะครับ ลุ้นกัน ผมว่ามันจะเป็นเกมที่ได้เรตติ้งน่าจะเยอะที่สุดในฤดูกาลเนี่ยและบุรีรัมย์เจอเชียงราย เพราะเชียงรายเขาก็มาเต็มบุรีรัมย์ก็มาเต็ม ลองทายสกอร์กันเข้ามาหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ผมคิดว่าบุรีรัมย์น่าจะปิดจ็อบได้นะ ในมุมมองของผมนะครับ เวลามาเจอเกมที่ต้องต้องเอาสามแต้มอ่ะ ผมยังมองว่าบุรีรัมย์ยังคงเป็นเต็งนะ คุณผู้ชมคิดยังไงในคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามากันหน่อย คิดว่าบุรีรัมย์จะปิดจ็อบคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า หรือจะเป็น บี จี ที่กำลังจะสอดขึ้นมา หรือบุรีรัมย์จะโดนเชียงราย อ่ะ มาพูดคุยกันนะ กันนี้ก็เป็นเรื่องของฟุตบอลไทยลีก อยากเห็นนะ ผมว่าบุรีรัมย์เนี่ยมีการบ้านหลายอย่างต้องแก้ ช่วงหลังอย่างที่ผมบอกไปว่าเกมรุกเขาตื้อนะครับ การเขาทำเหมือนจะโดนคู่ต่อสู้เริ่มจับทางและรู้ว่าจะเล่นยังไงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ครั้งสำคัญเลย แต่ด้วยยี่ห้อบุรีรัมย์เนี่ยเล่นในบ้านด้วย แฟนบอลมาเยอะด้วย ก็น่าจะปิดจ็อบได้อ่ะรอดูแต่ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับ ถ้าบุรีรัมย์ยังเล่นเหมือนสองเกมที่แพ้ บี จี กับเสมอขอนแก่นเนี่ย มีสิทธิ์จะโดนเชียงรายเหมือนกันนะ ห้ามประมาทนะครับอ่ะเกมนี้เชื่อว่าแฟนบอลบุรีรัมย์น่าจะติดตาม แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าเสื้อที่ผมมาแจกเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งตัว ถ้าบุรีรัมย์เป็นแชมป์ไทยลีกได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้สีขาวมาแจกให้แฟนบอลบุรีรัมย์หนึ่งตัวแล้วกัน พอดีผมซื้อมาแล้ว แล้วมันยังไม่ได้แจกก็เอามาแจกไม่ใช่แฟนบอลบุรีรัมย์แฟนบอลทีมอื่นก็สามารถมาเล่นได้ แต่ต้องรอดูว่าบุรีรัมย์จะเป็นแชมป์นัดไหนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันใน channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ